คัญคือตรงช่วงเนี้ย แต่ช่วงเนี้ย ถ้าเกิดในกรณีเราจะต้องเขาคว่ำได้อะถ้าคว่ำดีที่สุดแล้ว เนาะ แต่ตรงนี้จะดีตรงไหนคนที่อายุเยอะ เราอย่าจับเขาคว่ำเรานวดในทรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสอนไปเนี่ย ถ้าคนนั้นตัวแข็งมากก็ไม่ต้องถ้าตะแคงได้ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำนึกออกไหม ตรงนี้ไม่ต้องทำแต่ถ้าตะแคงน่ะ เวลาที่คนตัวแข็งมากตรงนี้เราไม่ทำก็จริงแต่ตรงสะบักอะเราทำมันจะดีมากเพราะเราส่งแรงได้ โกยบ่าเราโกยได้โกยโค้งคอเราโกยได้ ตรงนี้ดีมากนะเพราะฉะนั้นก็จับช็อตเด็ดๆไป จะได้นวดทัน อันอย่างเงี้ยเราเรียกขาในอย่างนี้เราเรียกขานอก พอเรานวดเนี่ยนั่งขัดสมาธิไปตรงนี้เลยเอาหนังสือออก ลองทำดิ ทำตามความเข้าใจก่อน แล้วเธอจะนวดยังไง เธอจะนวดยังไง ตอนนี้ดูหนังสือเหมือนไหม
เออ
เนี่ยต้องสอนใช้นักเรียนใช้ความคิดดีจริงๆนะอย่างนี้ดีกว่า
เออ
เหมือนไหม
เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือนตรงไหนไหนไหนใครมองดูซิในหนังสือว่าไม่เหมือนตรงไหนจะได้พิสูจน์ได้จะได้รู้ว่ามันเป็นทริคที่เราจะต้องจำ
ท่านั่ง
การวาง
การวางแขน
ขาศอก
อันนี้เหมือนตรงที่ปลายเท้าหันออกแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม แต่เหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงที่เธอเขาเข้ามานั่งในนี้เขาหรือเปล่า เขาเข้ามานั่งในนี้ในตัวลูกค้าไหม
ไม่
เพราะนั้นเธอจะทำไง ฉันจะสอนอย่างนี้แล้วเที่ยวหน้าเพราะอะไรให้มันคิดเองมั่งฉันบอกหมดแล้วมันไม่คิด ทำยังไงที่จะให้ขานี้มันออกไปข้างนอกโดยที่เราต้องนั่งให้ถูกไม่เข้ามาในนี้
เอาไปอีก
ไม่เข้ามาในตัวลูกค้า
เอาไป
อืมไปมุก
อีก
ต้องออกมาอีกซิ ออกมาอีกซิ แล้วกดได้ไหม
ไม่ได้
แล้วทำไงดีอ่ะ
ไม่ได้
ไหนลองคิดช่วยกันคิด ช่วยกันคิดทำไงดี เนี่ยเห็นไหม
ก็ยืดขาเขาก็ยืดไปอีกยืดออกไปอีกยืดขาคนเนี้ย
เห็นไหม
หรือต้องที่ <laughs> ขยับลูกค้าเข้าไปครับ
ไม่ เนี่ยแค่เนี้ยเราก็คิดกันไม่ออกมึงก็นั่งตูดมาตรงนี้เฉียงนิดนึง แล้วขามึงไว้ข้างนี้ได้ไหม
ได้
ไอ้ถอยออกไป ไม่ถอยออกไป แล้วก็อยู่ประมาณนี้ เฉียงนิดนึงนิดเดียวโอเค ขาเข้ามานิดนึง
อันนี้มันหนัก
อันนี้ได้ไหม
ได้
เห็นไหมได้ยัง เห็นไหมเนี่ยเธอบางทีเราต้องคิดกันบ้างนะเพราะฉันบอกหมดเนี่ยเธอจะไม่ได้ เพราะนั้นเวลาที่เธอจะนั่งไม่ผิดคือปลายเท้าต้องหันออกข้างนอกนะและตัวเราไม่เข้าข้างในลูกค้าดังนั้นเราต้องนั่งในทรงนี้เราต้องนั่งเฉียงนิดนึงตรงนี้จับข้อเท้าไว้ศอก เราจะกดแนวนี้นะเราจะวาง45 องศาคว่ำ วาง45 องศาเห็นไหม พอวางเสร็จโยกหัวไหล่เข้ามากด ได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็พลิก แล้วก็โยกมากด
เออ
แล้วก็พลิก โยกมากด
มันเจ๋งนะมันเข้าเส้นเข้าตรงกลางขาซ้าย ที่ลองดิ
โยก พลิก เห็นไหม แล้วเธอดูสิเวลาที่เรานวดมีจังหวะจากโคนนี่คือกดค้างไว้แล้วก็พลิกแล้วเธอลองกด พลิกกดพลิกอย่างเงี้ยมันจะได้ไหม เนี่ยแหละสิ่งเนี้ยที่ต้องทำให้ได้ พอมาทั่วเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้ศอกมาปักเลยตอนนี้90 องศาปักลงไปตรงส้น กดนิ่งๆก่อนกดนิ่งๆแล้วค่อยๆคึงมาอย่างนี้ค่อยๆเพราะถ้าเธอค่อยๆมันจะอยู่ในทรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเธออย่างนี้ปุ๊บมันจะปัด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 กดลงไปแล้วก็คึงออกสิ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ต้องช้าๆแบบนี้นะแล้วมันจะไม่ปัดแปดปัดแปด ไปต่อ จบแล้วนะ